สวัสดีสวีเดตทุกคนเลยนะคะ มาพบกับแม่หมอออมมี่ค่ะ กับหัวข้อสั้นๆช่วงนี้เลยนะคะ แม่หมอมั่นใจว่าทุกคนอยากรู้และอยากดูอยากฟังนะคะ ต้องเชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยนะคะ แล้วเชื่อมั่นในไพ่โอรากุรุการ์ดทุกใบอุปกรณ์ทุกชิ้นของแม่หมอด้วยนะจ๊ะสำหรับหัวข้อที่ว่าช่วงนี้ใครจะได้เจอคนรวยมีกระตั้งมาเปมาจีบมาขายขนมจีบคุณนั่นเองนะคะ มาเลยค่ะโอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะคะ แล้วเลือกการ์ดกันได้เลยนะคะ แว็บที่หนึ่งค่ะ กองที่หนึ่งค่ะ ชาวกองที่หนึ่งเป็นไพ่ใบนี้นะคะ เลือกได้เลยค่ะ แว็บที่สองนางฟ้าสวยงามกองเอ่อการ์ดใบนี้ค่ะ แล้วกองที่สามค่ะ เป็นไพ่ใบนี้จ้าพายเรือมาแล้วจ้าล่าสุด แล้วก็เป็นการ์ดใบสุดท้ายนะคะ แม่หมอมาสี่กองสำหรับวันนี้ ใครจะมีเกณฑ์นะคะ ได้เจอคนมีกระตังเอ่อคนรวยนะคะ มาเปย์มาขายขนมจีบคุณนั่นเองนะคะ มาได้เลยค่ะ อันนี้แม่หมอสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยไพ่โอรากูรุนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ชาวกองที่หนึ่งว้าว การเงินก็มาเลยค่ะทีเดียวเลยจ้า ชาวกองที่หนึ่งนะคะ อันเนี้ยคุณจะได้เจอแล้วสิ่งที่คุณจะได้เจอนับแต่นี้ที่เราได้ดูดวงกับแม่หมอไปนะคะ คนคนนี้สามารถช่วยเหลือคุณได้ support คุณได้แล้วคุณกับเขาถ้าจะได้เจอกันคือมันเป็นสถานการณ์ที่ลงตัวมากๆ ศีลเสมอกันผู้ใหญ่เห็นชอบคุยกันแล้วมองตารู้ใจรู้เรื่องในหลายๆเรื่องและอีกต่อไปคุณอาจจะได้ท่องเที่ยวกับเขาเดินทางกับเขาถึงขั้นจริงจังถึงขั้นมีอนาคตร่วมกันได้พูดเห็นสิ่งที่แบบเฮ้ยฉันน่ะอยากทำนี่ให้เธอนะเฮ้ยฉันอยากทำนู่นให้นี่ให้เธอนะมันเป็นเรื่องเป็นราวที่ดีๆมากๆเลยค่ะอ่ะชาวกองที่หนึ่งเปิดรับพลังงานดีๆกลับไปด้วยนะคะเริ่มเลยสำหรับชาวกองที่สองค่ะเป็นการ์ดใบนี้นะคะ คุณจะได้คนเปย์เปล่าไหมคะมาค่ะมาเปล่าเลยค่ะไม่เปล่าแน่นอนค่ะก็คือช่วงนี้นะคะ ถ้าถามว่าเปย์ดีไหมไม่ถึงขั้นเปย์แต่จะเจอที่แบบเฮ้ยเขากับคุณนะคะรู้สึกว่าคลิกกันรู้สึกว่ามีความชอบในหลายๆเรื่องที่ได้คุยหรือได้เห็นกันแล้วเนี่ยมันโอเคอะค่ะคือมันเข้ากันได้นึกออกใช่ปะมันมีความเข้ากันได้มากกว่าที่เขาจะถึงขั้นเปย์คุณอันนี้อาจจะไม่ถึงขั้นเปย์นะคะแต่ก็ถือว่าความสัมพันธ์เอาคุณแบบเอ้ยเอาตัดสินใจเอายังไงดีอะฉันจะไปต่อดีหรือเปล่าแต่ถ้าถามแม่หมออะกองนี้สามารถไปต่อได้นะคุณแค่ เอาไงดีอะจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะคะว่าเออคุณน่ะควรที่จะแบบทำยังไงดีให้ให้ความสัมพันธ์อันเนี้ยมันดีขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะเอฟเฟกต์เยอะอีกแล้วแม่หมอ <laughs> มาค่ะสำหรับชาวกองที่สามนะคะ เป็นการ์ดใบนี้ค่ะ โอ้ว้าว อันนี้เปย์ไหมโดยรวมนะคะ คนคนนี้ไม่ได้ถึงขั้นเปย์แต่มีหน้าที่การงานดี เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำนะคะ มากกว่าเรานั่นเอง หรือบางคนถึงขั้นแบบเคยมีครอบมีครัวมาแล้ว แต่งงานมีลูกมาแล้ว แล้วก็เขาเลิกกัน แล้วก็ไม่ได้มาเจอคุณ แล้วก็อยากคิดที่อยาก เอ่อดูแลคุณหรือถึงขั้นมาเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ร่วมกันกับคุณอะไรแบบนั้นเลย แล้วเขาก็แอบดูคุณอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีส่องมีมองว่าคุณทำอะไรและอยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างมีใครหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนั่นเองค่ะ เปิดรับพลังงานดีๆสำหรับชาวกองที่สามไปด้วยนะคะอ่ะชาวกองที่สี่ค่ะ กองสุดท้ายแล้วค่ะ เจอไหมอันนี้แม่หมอจะบอกว่าคนคนนี้ไม่ค่อยมีเงินนะเออ อ่ามีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณด้วย หรืออายุมากกว่าคุณมากพอสมควร แต่ผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายเขาแล้วฝ่ายคุณจะเห็นชอบป้องกันว่า เออโอเคผ่านอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ได้พักผ่อนร่วมกัน ได้แบบว่านู่นนี่นั่นนี่ หรือไปกันแบบเป็นครอบครัวอะไรแบบนี้ ผู้ใหญ่จะช่วยคุณให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณอะคือมันไปได้ต่ออะไรแบบนี้นะคะอ่ะโอเค จะเจอไม่เจอนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับพลังงานดีๆไปเดี๋ยวเนาะไอ้เรื่องแบบนี้ใครก็อยากได้ใครก็อยากโดนอะไรแบบนี้ค่ะอ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก่อนไปอย่าลืมให้ทุกคนนะคะ กดถูกใจเพจแม่ลูกดวงให้แม่หมอด้วย แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีเดตค่ะ